ผลการเลือกตั้งเนี่ยมันสะท้อนอะไรบ้างผมคิดว่ามี 2-3 ประเด็นประเด็นแรกก็คืองูเห่าเป็นยังไงนะฮะ
อืม อืม
ครั้งที่แล้วเนี่ยเพราะว่าการเลือกตั้งคือการที่เสียงประชาชนได้สั่งสอน นักการเมืองใช่ไหมครับผู้ที่ให้สัญญาแล้วก็ให้
อืม
ความไว้เนื้อเชื่อใจเพื่อที่จะไปเป็นตัวแทนของเขา
ครับ
นะครับครั้งที่แล้วเนี่ย ชัดเจนเลยว่าคนที่ได้สส ขึ้นมาเป็นสสเขตเพราะชื่อพรรค ถ้าจะพูดแบบไม่เกรงใจกันก็คือพรรคอนาคตใหม่
อืม อ่า
แสดงว่ากระแสมา
ครับ
ครั้งแรกกระแสมาครั้งนี้ เมื่อท่านได้อยู่ในกระแสพรรคอนาคตใหม่ ลองไปดูรายชื่อนะฮะถ้ามีนะครับ
อืมนี่นี่นี่อาจารย์นี่
ลองมีนะครับโอเค
นี่
นะครับ ผลการนับคะแนนเลือกตั้งอนาคตใหม่นะครับตอนนั้นคุณศรีนวลเขต9คุณศรีนวลนะครับเขต9เชียงใหม่นะครับตอนนี้ไปอยู่ภูมิใจไทย
ครับ อ่า
ก็ได้อันดับ4ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ร่วงลงมา
<coughs> ล่วงลงมานะครับคุณธนพัฒน์ทิติวงศาจันทบุรี ที่เคยอยู่อนาคตใหม่ตอนนี้ย้ายไปอยู่รวมไทยสร้างชาตินะครับอยู่กับลุงตู่นะครับก็เขต1เนี่ยตกไปอันดับ4เลยนะคุณจารึกศรีอ่อนอันนี้ก็จันทบุรีเหมือนกันนะครับ
อืม รวมไทยสร้างชาติ อืม
ก็มีชื่อมีเสียงนะครับตอนนั้นรวมไทยสร้างชาติก็ เขต2จันทบุรีก็ตกอันดับ4เลยนะครับแล้วก็คุณกวินนาถ ตาคีนะชลบุรี
อืม
นะก็ย้ายไปอยู่พลังประชารัฐเขต9ก็ตกไปอันดับ4หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นเลยว่ากระแสเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับหลายคนซึ่ง อยู่พรรค ก้าวไกล
อืม
ตอนนี้ ก็ชัดเจนแล้วว่าถ้าท่าน <laughs> ย้ายพรรคหลังเลือกตั้งอีกทักทีหนึ่งเนี่ยท่านผมคิดว่าท่านปิดประตูตายนะครับแล้วก็การจะบอกว่าแจกกล้วยแจกอะไรหรือว่าจะไปด้วยใจหรือความไม่ตรง
อีกสักทีหนึ่ง อ่า
อะไรอะอุดมการณ์กันแล้วย้ายพรรคไปแล้วก็
ครับ
สุดท้ายท่านก็ไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องของแสง
คือมันแสดงให้เห็นว่าอย่างหนึ่งเนี่ยคนเนี่ยไม่ได้ยึดติดไม่ได้ติดกับตัวเลยนะไม่ติดกับตัวเออ
มันเป็น ไม่ได้กับตัวใช่ไม่ได้กับตัวนะครับติดกับเรื่องของกระแสโดยแท้นะครับอย่างคุณคารมพลพรกลางเนี่ยแรกๆที่อยู่พรรค
อืม ครับ
อนาคตใหม่นะฮะแล้วมาเป็นก้าวไกลเนี่ยก็โอ้โหคึกคักมากก็เป็นผู้ที่ออกมามีบทบาทมากนะครับแล้วท่านก็ย้ายไปอยู่ที่
อืม ใช่ใช่ ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยนะครับภูมิใจไทยย้ายไป คุณเอกภพอย่างเนี้ยนะครับเชียงราย ทีมเนี้ยนะครับบรรดาพี่ งูเห่าทั้งหลายเนี่ยก็ได้ถูกรีดพิษหมดแล้วนะครับนะนี่ก็ถือว่าประชาชนก็ได้เป็นสถานสาวภานะครับได้เอาฤทธิ์พิษออกมานะครับไม่เป็นงูเห่าแล้วนะครับ
อ่า ครับ นี่ขนาดจะย้ายกันตอนก่อนเลือกตั้งนะฮะแค่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนเนี่ยก็ยังร่วงหมดเลยนะอาจารย์คุณจิรวัฒน์คุณสมเกียรติคุณทศพรเนี่ยเออ
ครับ ครับ ครับผมใช่ครับ กลุ่มที่ย้ายก่อนเลือกตั้งนะครับ โอเค
อืม
ครับผม
นี่เป็นการยืนยันได้ชัดเจนนะครับว่างูเห่าเนี่ยได้รอบเดียวจริงๆอืม
ใช่ว่ากระแส ใช่ ครับได้รอบเดียวจริงๆนะครับประชาชนก็จะ ลงโทษ <laughs> โทษประชาชนก็จะแสดงเจตนารมณ์นะให้เห็นว่าท่านได้ต้องมีคอมมิชเมนต์กับสิ่งที่ เรียกว่าอะไรนะฮะมีความรู้สึกว่าไว้เนื้อเชื่อใจกับชาวบ้านนะครับหรือผู้ให้เสียงของท่านท่านก็ต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อเสียงที่ท่านได้รับจากประชาชน
อืม ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ